ตอนนี้เราถึงเวลาที่เราจะต้องโชว์กระเป๋า
ครับ
handmade ที่เราทำเองกับมือนะครับ
ครับผม
เรามาดูกันว่าฝีมือของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง และสุดท้ายเนี่ยกันเนี่ยจะต้องเลือกว่าใบไหนคือใบที่ถูกใจที่สุดสำหรับวันนี้
Alright
คือมันแบบผมวิจารณ์มาผมต้องวิจารณ์ปะ
ได้นิดนึง
ก็ได้เลย
ทุกคนมีโอกาสได้ present กระเป๋าของตัวเองเนี่ยว่าแนวคิดของเรานำมาจากไหน แล้วทำไมถึงออกมาเป็นรูปแบบนี้อะไรอย่างงี้ โอเคไหม
เริ่ม
อ่ะปิงปองควักก่อนแล้วอ่ะ
ที่ ปิงปองแล้วกัน
อันนี้ของฉันจ้า
เปิดมา
โชว์ เรมเป็นชาวร็อกเหรอ
เป็นชาวล็อกไงไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรเลย
ดูจากฟอนต์แล้ว
เท่ดี
ดูจากฟอนต์เห็นไหมความเรียบง่ายที่มันใช้ได้จริงเห็นไหม แล้วก็คิดถึงใครบางคนด้วยเหมือนกับมีเขาอยู่ตลอดเวลาที่เขาไม่ได้มาอยู่ด้วยกัน
อ๋อครับผม
ของปิงปองเรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อย
เรียบร้อยมากระเป๋าใบของผมครับผม คือหน้าตาเป็นแบบนี้
น้
นี่
อ๋อการ
อง
ฮะก็คือเขียนว่าการ
นี่สำนักพิมพ์ใยไหมแถมมาเหรอ
ใช่ฮะผม
เหมือน feel แบบแถมมาจากหนังสืออะไรสัก
Friendship แถมมากับหนังสือ Friendship
คือ
อย่างหนึ่ง
ด้วยอุปกรณ์มันอาจจะหาได้น้อยไงผมก็รู้สึกว่าเราจะทำอะไรที่มันแบบสื่อถึงความเป็นกันได้มากที่สุดอะไรเงี้ยเราก็โอเคชื่อเขามันก็เป็นชื่อที่เก๋เราก็แบบ
แต่น่ารักน่ารัก
หาเชือกมาทำเป็นตัวอักษรกันใช่ไหมครับแล้วจากนั้นเขาก็ชอบแมวซึ่งจริงๆอ่ะผมก็ชอบแมว
ครับ
แล้วผมก็เหลือบไปเห็นว่ามันมีกระดุมที่มันเป็นแมวพอดีก็เลยเอาแมวด้วยกันก็เลยมาแมวมาประดับ
อ๋อ
อืม
ประดาว่าแบบอยู่ตรงนี้นอนอยู่อันนี้เล่นผีเสื้ออะไรเงี้ยเล่นดอกไม้เล่นลูกบอลอะไรอย่างงี้แบบคิ้วๆนิดนึง
แคทน้องแคท ของผมนี่เป็นแบบ Army Jacket หรือว่า Military Jacket ครับผมจริงๆคุยกันตอนที่เดินไปแ
เออ
ก็ได้อยู่
ต่ว่าคือจริงๆมันสีแดงเนี่ยมันเป็นสีที่แบบ original สุดเขาเป็นของอังกฤษใช่ไหมเพราะพวกทหารราบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า
ในหัวจริงๆอ่ะจะเป็นสีน้ำเงินซึ่งเราว่ามันดูเรียบเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นแบบมินิมอลมากเลยด้วยความที่สีไม่มีก็เลยต้องหาแม่สีที่โดดเด่นที่สุดก็ย้อนกลับไปเป็น
ใช่
original ของ Army Jacket ก็คือสีแดง
ของผมคือ นี่
โอ้
ใช่
เป็นต้นไม้ที่
งานอาร์ต
เกิดอะไรขึ้นฮะมันอยู่ใน
มันต้องมีเรื่องราว
น่าจะเป็นหน้าแล้งน่าจะเป็น
ไฟ
น้อง
หน้าแล้ง
มันไหม้หรือมันจำศีลหรือยังไงฮะ
ไม่รู้คือผมคือเอาจริงนะตอนที่ผมทำผมคือรู้สึกว่าสีดำมันเป็นสีที่ มันชัดดีแหละแล้วมันก็รู้อยู่แล้วแหละว่าอยากทำอะไรเกี่ยวกั
อิสระไหมอิสระไหม
บต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากได้มันเหมือนเงามากกว่าเราก็เลยรู้สึกว่าเออตัวเองก็เป็นคนชอบแบบเหมือนงานทิมเบอร์ตันอะไรเงี้ยเออก็ประมาณนี้แหละ
น่ารักจ้า
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะฮะ
present present
ที่เราจะต้องเลือก
ถ้าคนไม่รีบเลือกอ่ะกาวฉันไปแล้วนะ
โค้ด
กาวฉันเพเยอะแล้วนะ
เริ่มร่อนแล้วใช่ไหม
เฮ้ยของผมนี่ของผมติดแต่ใช่ผมต้องมาเก็บขอบอีกนะ
ไม่แต่แบบมันแบบมันเลิศคนละแบบหมดเลยอ่ะ
แล้ว งานคุณ
งานฉันเนียบมากสวยสุดๆ
ถ้าให้ผมเลือกนะ เอาจริงๆผมชอบของพี่เต๋อผมเลือกพี่เต๋อ
โอเคตกลงเรื่องพี่เต๋อใช่ไหม
โอ้โหอะ
เออผมชอบของพี่เต๋ออ่ะ
ฉันเต็มที่มากเลย
ตบมือฮะตบมือ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในนี้ทั้งหมด
หรือ
ก็จะตกเป็นของ
ของ
พี่เต๋อดิ
พี่เต๋อสิ
ทำหน้า
เอามานะ เอามา
ขอบคุณครับผม
น่าจะแบบว่าตอนนี้น่าจะชัดเจนแล้วว่าถุงนี้ค่อนข้างเหลือเยอะอยู่เหมือนกัน
เย้ เอาละฮะหลังจากที่เรารับ
อ่า
เมตภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับ
แต่รายการของเราครับหลังจากนี้เป็นต้นไปในซีซั่น2เพื่อนของเราทุกๆคนที่มาในรายการเขาจะมีของมาฝากเพื่อนๆทางบ้านด้วยเช่นกันครับ
จ้า
ก็ในฐานะที่พี่พวกพี่ทำกระเป๋าให้ผมแต่ว่าผมก็จะเก็บเป็นที่ระลึก
ผม ครับ
ระลึกสิระลึกครับ
ก็ผมก็มีของเล็กๆน้อยๆเหมือนกันที่มาฝาก พวกพี่
อุ้ย
นี
นี
่
ขอ่บคุณมากฮะ
น้องลูกศิษย์พระน้องลูกศิษย์พระ
ย่ามเป็นย่ามเป็น
ย่ามมาแจก
<laughs> ใช่เป็นย่านของผมจริงๆ
ย่ามเป็นย่ามของกัน ครับผม
อันนี้คืออันที่ผมบอกพี่ว่าอันที่ผมพูดในรายการว่ามันคืออันแรกที่ผมมีอันนี้คืออันแรกจริงๆนะ
ใบแรกเลยเหรอ
ที่เพื่อนให้มาเหรอ
ที่ใช่เป็นรุ่นพี่ที่รู้จักกันเขาไปซื้อมาให้
โอ้เนี่ย
ก็ถ้าพี่ก้อยดูอยู่ผมก็ขอโทษทีพี่ผมก็
อ๋อพี่ก้อยเป็นคนให้นะ
ขอส่งต่อให้กับคนที่เขาอยากได้
เปลี่ยนชีวิตกระเป๋าเปลี่ยนชีวิตกระเป๋าเปลี่ยนชีวิต
เออขอเป็นชีวิต
อันนี้เป็นย่าม2ใบ
ครับ
ครับ
ที่การให้ไว้กับรายการ
ครับมอบให้กับ
โอเค
นี่เพื่อนเ
ขอบคุณคร
นี่เพื่อนเองครับ
องเอารับฮะเอารับัครับผมตอนนี้ฮะเราก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องไปนับเมตภาพของเราว่าทั้งวันนี้ที่เราไปทำกิจกรรมมากับกรรณ
บรับเลย
สวัสดิวัตน์ ณ อยุธยา
ครับ
เราได้รับเมตภาพไปคนละกี่เมตร
ครับผม
15
13 เมตร
อัดยายกินขนมยาย
ก็คือมีเท่าเดิม
หัดยายกินขนมยายจ้า
ของเพชรมี33 เมตรครับผม
33 เมตร
33 เมตรครับของผมมี54 เมตรครั
โอ้
บ วันนี้นะฮะนอกจากแขกรับเชิญหรือว่าเพื่อนของเรากรรณ สวัสดิวัตน์ ณ อยุธยาแล้วนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณทุกสถานที่ที่เราไปถ่ายทำมานะครับตั้งแต่ Caster by Kingdom of Tiger นะฮะรวมไปถึงพี่ๆน้องๆที่พาหุรัตน์ทุกร้านนะฮะร้านโปรดของปิงปองใช่ไหมร้านฮง
แม่แม่ ตามพี่ฮง
Garment Accessory นะฮะรวมไปถึงร้านอาหารที่เรามานั่งกินข้าวแล้วก็ทำกระเป๋าสวยๆให้กับการรวมไปถึงแฟนๆของเราด้วยนะครับกับร้านลาบลอยที่ยอดพิมานริเวอร์วอล์กแห่งนี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับผ
ขอบคุณคร
ม
ครับผม ขอบคุณนะขอบคุณนะคร
ับ
แต่ก่อนที่จะลากันไปสำหรับวันนี้
ับ
ครับผม
ผมอยากจะฝากทิ้งท้ายเอาไว้ให้เป็นน้ำจิ้มสักนิดหนึ่งเราได้ทำไดอารี่ตุ๊สซี่
ครับ
ซีซั่น 2.5 เอาไว้ให้ทุกคนได้ดูทิ้งท้ายกันว่าถ้าเรากลับมารวมตัวกันอีก
เออ
ครับ
ครั้งหนึ่งเนี่ยจะสนุกสนานตลกแค่ไหนสนุกแค่ไหนฝากไว้ตอนท้ายรายการนี่เพื่อนเองในวันนี้ด้วยโอเค
ครับผม
นี่เพื่อนเอง
นี่เพื่อนเองครับผม
ใช่งั้นวันนี้พวกเราทั้ง4คนลาไป
ครับ
ครับ
ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมบ่าย 3 โมง GMM25 กับรายการ
นี่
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 เพื่อน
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 เอ
เองสวัสดีครั
งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถ้าจะถามคุณว่าเวลาเปลี่ยน ใจคนสามารถเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้จริงหรอ What?
นี่ซีนกูไหม ยอดอกกูเลยนะ
กูอยากเป็นนางเอกบ้างได้ไหมล่ะห่วงจังนะคอมอ่ะ
โนค่ะของกู ถ้าจะถามคุณว่าเวลาเปลี่ยน ใจคนสามารถเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้จริงเหรอ นี่วินพาเรามาที่นี่ทำไมอ่ะ
พามาดูแมวไง เผื่อแบบเลี้ยงหน่อยอยากเลี้ยงแมวอ่ะ
แต่เราไม่ได้ชอบแมวนะผิดคนปะ
คือรู้ว่าชอบแรด แต่แมวก็น่ารักดีอะ ไปดูแมวกันดีกว่า
ชอบแรด เอ๊ะมึงด่ากูเหรอ
เออมาดิ
เอ้าอี
อะไร
นี่คาเฟ่แมวนะ ไม่เห็นมีแมวสักตัวเลย
มันจะอะไร แมวมันกลัวมึงไงช้าง
กูน่ากลัวตรงไหนจ๊ะ
ทุกตรง
นั่นไงจ๊ะผัวเมียมาเลยจ้า
ทางนี้ค่ะกระเทย
อ้าว ไหนบอกว่ามีแต่แมวไงทำไมมีคังคกกับตัวเงินตัวทองไหมล่ะ
ในข้างคอก
ใครตัวเงินตัวทอง กัด
มึงนี่ใครจ๊ะนี่เพื่อนเอง
เราเล่น
อ้าวมานั่งมานั่งไม่ต้องกลัวนี่ตัวนี้นะกูเอาเส้นเมาออกเรียบร้อยแล้วนี่พร้อมผัดเผ็ด
นั่งกิน อ่ะวันนี้นัดกันมาที่นี่มีอะไรข่าวดีอะไรไงพิเศษจ้า
โรวิน เขินน่ะ
หุย
คือตอนนี้เราก็คบกันมาปีหนึ่งแล้วนะกัส คือ เราก็มั่นใจแล้วล่ะ
นี่สะดิ้งมาก น่ามาก
คือเราอยากจะบอกกัสว่า คือเราอยากบอกกัสว่า คือเราอยากบอกกัสว่า เราเป็นลับอ่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน กับ
ใครชั่ว คิม
สัตว์ที่
ไม่เป็นไรของเงี้ยเปลี่ยนกันได้
โอ้โห
น่ารักนะ
ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้กลั่นกรองออกมาได้เป็นคำสั้นๆคือ วายป่วงค่ะ
ขอโอกาสให้ฉันสักวันจะรักเธอให้สุดหัวใจจะ ให้เธอแบบที่เธอไม่เคยได้จากใคร Oh baby ให้โอกาสเป็นแฟนฉันสักวันจะทำให้รักแต่ฉันหมดหัวใจ
จริงๆเราต้องบอกว่าเราก็เจอกันบ้างเป็นครั้งคราวและล่าสุดที่เราเจอกันก็เมื่อไม่นานนี้เอง
เจอกันบ้างนะ
มีเราเพชร
อ๋อที่เรากินข้าวรวมกันใช่ไหมพี่เติ้ล
พีค พี่เติ้ล แล้วปิงปองไปไหนอ่ะ
ไม่ได้มา
ฉันก็ต้องถามตัวเองว่าฉันยังสำคัญอยู่ไหม
เธอไม่มา
ฉัน
ทำไมคุณไม่มาคุณไม่คิดถึงเขาหรอแล้วเมื่อกี้คุณบอกคุณคิดถึงเขาแทบตาย
คิดถึง ฉันคริสถึงเขามาก แต่ฉันคริสว่าฉันไปไม่ได้เพราะฉันติดภารกิจว้ายว้ายเหมือนใจมาจ้า อย่าสิ
ก็บอกว่าอย่าเสียงดัง
อ๋อ
เขาตกใจเขา
น้องตื่น
น้องใจเย็น
ตกใจ